อ้าวหกทับสองนะครับฮัลโหล test หกทับสองตอนสองนะครับ ถ้าไม่ทันดูตรงทีวีนะ ซึ่งมาดูตรงนี้ครับ เราเตรียมงานทั้งหมดสาม สามประเภทแล้วใช่ไหม มาดูนะครับ วิธีการแทรกวัตถุครับ มันจะมีอยู่ด้วยกันอีก สอง ส่วน Picture Image ตรงนี้คุณใช้ไปแล้วนะครับ เลื่อนมาล่างสุดครับ ล่างสุด เราจะใช้ สาม อันนี้ครับ สาม สี่ อันนี้นะ อันที่หนึ่งครับ ช่องนี้จะใช้คือ plugin plugin จะใช้ได้ไฟล์ที่เป็นวิดีโอตัวนี้นะครับ แล้วกดตกลง ถ้าของใคร plugin ที่ไฟล์คุณไม่มีการเซฟเกิดขึ้น มันจะไม่ขึ้นหน้าจอ ตอนที่เราเซฟเสร็จนะครับ เซฟเสร็จแล้ว run พอ plugin เสร็จ อันนี้ครับ ไฟล์แฟลชเขาเรียกว่าไฟล์แฟลชซึ่งไฟล์แฟลชมีอันเดียวคือ ศูนย์หนึ่ง เมื่อกี้ใช่ไหมครับ ที่ครูทำกดตรงนี้นะครับ แล้วกดตกลง กดโอเคนะครับ เดี๋ยวรอวิดีโอภาพ นี้คือไฟล์แฟลชครับ Flash Player นะครับ ทีนี้สำหรับใครที่ใช้ สอง อันนี้นะครับ เวลาเอาใส่ข้างบนเป็นวิดีโอที่เราทำเรียบร้อยที่เคยสอนนะครับอาทิตย์ก่อน ส่วนตัวนี้คือไฟล์แฟลชที่เราทำภาพคลิปที่อยู่ข้างบนนะครับ ทีนี้เวลาคุณใส่เสียงครับ มันก็จะมีหมวดหนึ่งเขาเรียกว่า audio นะครับ พวกเสียงพวกนี้เราแต่งได้ หรือ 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 หรือใช้ plugin ได้เหมือนกัน plugin ตรงนี้เวลาคุณใส่ใส่ข้างนอกนะครับ นี่มุมนี้นะ มุมนี้มุมไม่ขวาสุดก็ซ้ายสุด เวลาคุณเอาเสียงเพลงที่เป็น mp3 เข้า ให้เลือก plugin ได้เหมือนกันครับ แล้วเลือกไฟล์ที่เป็น mp3 การที่เลือกไฟล์ mp3 นั้นคุณต้องเลือกเลือกนะครับที่เป็น detail มันจะบอกเป็นนามสกุลพวกนี้ เห็นไหมครับ mp4 mp3 GIF แล้วก็ไฟล์ Flash เห็นไหมครับ ที่เป็น swf ถ้าคุณเลือกเสร็จนะครับปุ๊บกดโอเคครับอ้าวทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่า ไฟล์ที่คุณนั้นใช้มันใช้ได้ ไฟล์ save as ครับ save ทับ index ของเก่าเราไปเลย แล้วกด save ครับ มันจะขึ้นให้กด yes คุณก็กด yes ตามปกติ ต่อมาครับ มันจะให้เรากดโอเคก็โอเคไป เพราะว่ามันมีไฟล์เพิ่มมา สาม อัน ทีนี้ในการดูสถานะการนะครับ เรื่องของเพลงหรือเสียงขึ้น หนึ่ง ทดสอบแบบนี้นะครับ คลิกขวา Open Open with นะครับ ลอง Firefox ก่อนอันแรก Firefox ขึ้นไหมครับ ขึ้นเสียงนี่ขึ้นครับ เสียงขึ้น โอเค มันขึ้นไม่หมด ลองไปตัวนี้ครับ คลิกขวา Open with ลองโคมดิ จะเป็นยังไง เบราว์เซอร์ของแต่ละตัวสถานะมันไม่เหมือนกันนะครับ อ้าว ขึ้นกี่อันครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่ขาดไอ้ตัวนี้ใช่ไหมอ่ะ อีกอันหนึ่งครับ อันสุดท้ายเขาเรียกว่า Internet Explorer หรือ ไอ อี นะครับ อ่ะ ทีนี้ครับ คุณรู้ไหมครับ นี่คืออะไรเกิดขึ้น มันให้อัปเดตแฟลชเฉยๆครับ ถ้าเราอัปเดตโปรแกรมแฟลชแล้ว มันก็จะขึ้นหน้าจอนะครับ แต่ของใครที่ขึ้นสมบูรณ์แบบนี้ก็ถือว่าผ่านนะครับ แคปหน้าจอนี้เลย เพราะว่าหนึ่งดูอะไร แฟลชข้างบนเราใช้ได้ ภาพใช้ได้ มีเสียง มีวิดีโอกดเล่นได้ครับ เห็นไหมครับ ข้างล่างมีเสียง มีที่เล่นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ในการใช้งานนะครับ สามส่วน